เปิดดีไซน์บ้านที่นี่ที่แรก
เข้ามานี่คือแบบโอ้โห
Museum Art Gallery ซึ่งเป็นอะไรที่เนชอบมาก
museum
น่ารักมาก
His
and her เป็นอะไรที่เป็นชานนี่เป็นชานคือตั้งแต่เราดูมาไม่มีส่วนไหนในบ้านที่ดูเป็นเธอเลยเนาะ
her ไม่มีเลย
จุดที่เนภูมิใจห้องใหญ่2ห้องที่เมื่อก่อนเคยเป็น2ห้องแต่เราเอามาทำเป็นห้องเดียวอย่างที่บอกเราตั้งงบไว้กับบ้านนี้คือ เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ทำบ้านค่ะ
สวัสดีสวัสดี
AnoAlert วันนี้เราจะมาเปิดดีไซน์บ้านเรือนหอ
วู้ฮู้
ที่แต่งงานกันมาแล้วเกือบ2 ปียังไม่เสร็จสักที
แต่ เชื่อแล้วล่ะที่เขาบอกกันว่าบ้านนะตัดไม้โทออกไปก็กลายเป็นคำว่าบาน
บาน
แล้วตัดคำว่านอนหนูออกไปจะกลายเป็นบา
บ้า เดี๋ยววันนี้จะเป็นการเปิดดีไซน์บ้านที่นี่ที่แรกว่าแต่ละห้องที่เราเคยเห็นจากคลิปนี้ว่ามาตอนนี้เราจะ
แรก
renovate อะไรในโซนของบ้านเก่าทุกคนอาจจะยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วในบ้านเรือนหอเนี่ยมีหนึ่งห้องที่เสร็จสมบูรณ์ไปหนึ่งห้องนะคะแล้วในห้องนั้นก็คือปิดตายมาปีหนึ่งแล้วนั่นก็คือเป็นเทป
ใช่
SB อันนี้ค่ะอ่ะแอบขโมยคลิปมาให้ดูนิดนึงก็คือจากห้องเดิมเราก็มีการ
จริงๆ
renovate ซึ่งก็ดีไซน์โดยพี่เอบาลานซ์นะคะก็ออกมาเป็นห้องอย่างที่ทุกคนเห็นในตอนนี้เลยก็สีสันสดใสก็แทบ finish เลยแหละเนาะชอบมากถูกใจมากนะคะแต่ที่เหลือตอนนี้ก็มาเริ่มกันเลยค่ะการดีไซน์บ้านของเรานะคะเราก็ใช้พี่บีค่ะเป็นคนดีไซน์ให้นะคะนี่คือโครงสร้างบ้านเดิมนะจากข้างหน้าคือพี่ๆเขาก็ถ่ายทุกมุมให้เห็นก่อนทีนี้ first floor ค่ะนี่ก็คือเป็น inspiration จากเขานะคะคือเราต้องการให้บันไดเนี่ยเป็นสีขาว
ดู modern
ดู modern ก็คือกะว่าจะเอาบันไดเก่าเนี่ยเปลี่ยนเป็นขาวถมปูนอุ้ยนี่หัวคือบ้าน่เราจะเป็นยังไงนะ exhibition
อืม ใช แบบ เข้ามานี่คือแบบโอ้โห
museum art gallery นางก็โอเคได้งั้นเดี๋ยวจะดีไซน์ทางขึ้นแบบนี้เลยอย่างนั้นอย่างนี้นะคะนี่ก็เป็นดีไซน์ที่พี่บีดีไซน์มาแล้วซึ่งทุกคนก็จะงงนิดนึงว่าความติดของในกำหนดทำไมดีไซน์บ้านออกมาอย่างดูแบบ
museum
modern classic ปะ
จริงก็รู้สึกว่าเราเป็นคนที่สีสันจัดกันอยู่แล้วถ้าบ้านมันสีสันไปมากอยู่แล้วอะเอาตัวเขาไปอยู่มันก็แบบตีกันไปหมด
เดี๋ยวมัน จะเกินไปใช
ใช่เลยชอ่บความแบบ basic แล้วก็เรียบไปก่อนแล้วเสร็จเราเอาความสีสันเอาความฉูดฉาดของเราเข้าไปใส่น่าจะดีกว่า
ใช่ทีนี้จากเทปเก่าเนาะที่เราเดินเข้ามาแล้วด้านขวามือมันจะเป็นโซนที่ยาวติดกันหมดเลยเราก็เลยมีการแบ่งโซนตรงกลางปึ้งเพื่อที่จะทำเป็นห้องรองเท้า
โซนรองเท้า
จ้าดา ก็เลยเริ่มดีไซน์มานะคะปัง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 ก็คือเข้าบ้านปุ๊บโซนรองเท้าอยู่ขวามือต่อไปก็เป็น living room เลยที่ดีไซน์แล้วปิดอยู่นะคะอ่ะปรับมาเป็นโซนครัวเลยดีกว่าเขาก็ดีไซน์เป็นแบบนี้ค่ะก็ขึ้นมาอย่างนี้เลยพี่บีคงเล็งเห็นแหละว่าพวกเรามีความชอบสีบางผนังซึ่งใน living room เราก็มีชมพูเหลือง
อืม ใช่ ชมพูเหลืองไปแล้วทีนี้ก็เลยมีมาฝั่งนี้เป็นสีน้ำเงิน
เป็นน้ำ ซึ่งตอนที่เป็นสีน้ำเงินมีการตบตีกับโนตบ้างเล็กน้อยพอโนตอยากได้เป็น
สีม่วง
ซึ่งเราแบบใครจะกินข้าวด้วยสีม่วงอะที่รักโนตก็แพ้เนะไปนะคะก็เลยยังยึดติดที่เป็นสีน้ำเงินเพราะว่าเราอยากมีการวางเก้าอี้สีชมพูตาม
เท่มากสีม่วง
ref ต่อมา
โซนบาร์
โซนบาร์ซึ่งมันไม่ใช่บาร์หรอกมันคือจากที่ทุกคนเห็นในภาพนี้ก็คืออยู่ดีก็จะมีที่ล้างมืออะไรงงๆ แล้วเปิดไปก็เป็นหลังบ้านนะคะซึ่งทางดีไซเนอร์ก็ได้ดีไซน์ให้เนะออกมาเป็น
อืม
feel นี้
บาร์จริงๆเลย
บาร์จริงๆ แบบไม่มีบาร์เทนเดอร์นะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่เนชอบมาก น่ารักมากนะคะ
พื้นขาวดำตารางหมากรุกเนี่ยต้องการมากชอบมาก
ทีนี้ต่อมาที่ห้องน้ำข้างล่างนะคะ ซึ่งเราจะเรียกว่าห้อง powder room สภาพเก่าก็เป็นอย่างนี้ เราก็เลยเปลี่ยนเป็นดีไซน์ที่พี่บีคิดว่าด้วยเนเป็นนักวาดรูปอยู่แล้ว หรือว่าจะติด wallpaper ก็ได้ก็เลยส่ง ref อะไรประมาณนี้มานะคะ ซึ่งเนะเลยทิ้งไอเดียเอาไว้ว่ายังไงเนะคงจะเข้าไปวาดเอง อันนี้รอคลิปหน้าเนะจะมาโชว์วาดห้องน้ำให้ดูค่ะ ทีนี้ชั้นบนที่ทุกคนเริ่มขึ้นมาแล้วนะจากในคลิปก็จะเห็นโถงคล้ายๆกับจุดพักอีกอันหนึ่งการดีไซน์ของเราก็เลยดีไซน์ว่าเดี๋ยวเราจะปิดห้องนั้น ซึ่งสามารถเป็นห้องดูหนังข้างบน หรือจะเป็นห้องลูกในอนาคตก็เลยคิดว่าเราจะกั้นห้องโดยมี
ใช่
reference ประมาณนี้นะคะ เป็นแบบกระจกเนาะ
ถ้าเหมือนจะได้อีกห้องนอนหนึ่งเลยก็ได้
แทบจะได้อีกห้องนอนหนึ่งเลยคืออันนี้นะคะ
เออเป็นห้อง living room
ซึ่งตอนนี้เราก็วางพวกโซฟาทีวีไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดน้อง ano มาเยือนเมื่อไหร่ ก็สามารถเปลี่ยนเป็นห้องเด็กหรืออะไรนะคะ ต่อมาเป็นห้อง master bedroom นะคะ นี่คือดีไซน์ห้อง master bedroom ค่ะ อันเก่าเนี่ยเป็น 2 ห้องที่อยู่ในโซนเดียวกัน แล้วมีกำแพงกั้นเราก็ตีกำแพงนั้นแล้วเราก็ยาวไปเลย
ใช่
แล้วด้วยความที่มันเป็น 2 ห้องอยู่แล้ว มันก็มี toilet ของห้องหนึ่งแล้วก็ห้องน้ำของอีกห้องหนึ่งเราก็เลยทำเป็น
ใช่ His
and her
Her มีห้องน้ำสองห้องแยกไปเลย
ใช่เพราะเนกับนทนี่มีนิสัยอย่างหนึ่งที่แปลกประหลาดมากคือ แย่งกันเข้าห้องน้ำแบบงงๆ
จะปวดฉี่ปวดอึ
พร้อมกัน
ซึ่งจริงๆตอนก่อนที่จะมาเลือกว่าเป็นบ้านเนี้ยที่จะอยู่นะเราเคยคิดกันมาแล้วว่าต้องมีห้องน้ำที่มีส้วมติดกันสองอันมีซิงค์ล้างมือติดกันสองอัน
ติดกัน ติดกันมีสระอาบน้ำที่อาบน้ำด้วยกัน
ไปไปมาๆเออแยกสองฝั่งอ่ะดีละใช่
สิ่งหนึ่งที่เรายังทำด้วยกันอยู่คือแปรงฟันเนาะ
แต่เดี๋ยวดูตอนมันเสร็จแล้วเรารู้สึกได้ว่าของเราอ่ะมันเหมือนเป็นอันใหญ่ใช่ป่ะเนสสรุปจะใช้อันใหญ่แล้วเราต้องไปใช้อันเล็กของเนพิมพ์มาต้องไปใช้ของเฮอ
เธอแล้วเธอใช้เป็นของพิมพ์เพราะอะไรรู้ไหมทุกคน
เฮอต้องไปใช้ของฮิสเออ
เพราะว่าในส่วนของทางเข้าของ his อะค่ะ มันกลายเป็น master bathroom เนี่ยใช้ด้วยแน่ๆ ห้องน้ำใหญ่เลยมีอ่าง ก็ออกมาเป็นดีไซน์นี้จ้าดา สะอาดสะอาดนะคะเอาจริงๆเราก็ดีใจเหมือนกันนะ คือตั้งแต่เราดูมาไม่มีส่วนไหนในบ้านที่ดูเป็นเธอเลยเนาะ
ไม่มีเลย
เฮ้ยอย่าทำหน้าเศร้าขนาดนี้ดิ
<laughs> กำแพงม่วงก็ไม่มี
อยากได้ไหมล่ะ
เปลี่ยนสีไปละเฮ้ย
นี่ไงกำแพงในห้องเธอไงทำเพลง
วันนั้นมันต้องของเราอีกแล้วป่ะ
โอ้ไม่เป็นไรนะ
เธอได้สระว่ายน้ำตั้งจาก4 เมตรไปถึง 18เมตรแล้วนะ
เราไม่ได้ขอเราขอแค่ 3 นอกนั้นเธอให้เอง ทีนี้มาส่วนของ his ก็คือเป็นการ built in ตู้เสื้อผ้าประมาณนี้นะคะ ซึ่งตอนแรกเขาทำเป็นสีเข้มให้นดก็บอกว่าเฮ้ยเอาจริงๆนดไม่ใช่หนุ่มขรึมขนาดนั้นก็เลยเป็นขอสีออกครีมครีมหรือขาวๆก็ได้นะคะ
ขาวๆเรียบๆดีกว่า ใช่แล้วสุดท้ายก็รู้สึกว่าเนก็คงต้องใช้ด้วยอยู่ดีอ่ะเราเลยอ่ะงั้นเป็นสีขาวไปแล้วกัน
เธอดูมีความเศร้าใน conversation เนาะ ในเทปเนี้ยเรารู้สึกได้ถึงมวลความน่าสงสารอะแบบ
จะไม่เป็นไรเพราะพอมาฝั่งเธอแล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้างอ่ะเรา
ฝั่งเฮอนะคะที่ทางดีไซเนอร์ดีไซน์มาซึ่งเราโอ้ยเรากรี๊ดชอบมากเป็นอะไรที่เป็นชั้นนี่เป็นชั้น
สีชมพู
สีชมพู มี island ตรงกลางนี่ค่ะทั้งหมดนะคะ ทีนี้ก็จบแล้วในส่วนของบนเนาะแล้วก็จะมี guest room 2 ห้อง ซึ่งก็จะมีการ renovate เติมบัวเติมอะไรทำให้สวยงามเพื่อให้คุณแม่แล้วก็คุณนานิดมาอยู่นะคะ แม่อ่อนกับนานิดหรือว่าถ้าใครไม่อยู่ก็บิวปลาเข้ามาจอยได้นะจ๊ะ ถ้าเกิดห้องว่างถึงข้าวต้อง book ก่อนเนาะ in advance
Airbnb
Airbnb นะคะที่นี่ หลังจากที่เรา renovate ทุกอย่างแล้วสิ่งหนึ่งสำคัญมากๆสำหรับเราสองคนคือเราต้อง renovate หลังคานะสิ่ง
เพราะว่าบ้านเนี้ยมันอยู่มา 30 ปีแล้วก็คืออายุแบบเท่าๆกับเราอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังคานี่คือแบบกัดกร่อนไม่ไหวแล้วอ่ะ
แน่นอนเราต้องเปลี่ยนหลังคาเพื่อความมั่นคงที่จะอยู่ต่อไปแต่โครงสร้างคือสุดเหมือนเดิม แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆสำหรับพวกเราคือฉนวนกันความร้อนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้เนี่ยกับนดเลือก
ฉนวนหลังคา Cool and Comfort ฉนวนหลังคาตัวนี้จะติดแนบไปกับแผ่นหลังคาเลย เหมาะกับบ้านที่ต้องมุงหลังคาใหม่ เพราะสามารถให้ช่างเขาติดไปพร้อมกับปูหลังคาทีเดียวเลยค่ะ คือขั้นตอนทุกขั้นตอนเนี่ยเหมือนกับการปูหลังคา แต่เพิ่มขั้นตอนการปูฉนวนไปก่อนที่จะติดแผ่นหลังคา เวลาปูก็คือรองด้วยตะแกรงกรงไก่ก่อน แล้วปิดทับด้วยแผ่นหลังคา ฉนวน
Rockwool ขอมีซีนให้เขานิดนึง เพราะว่าเนะอะหามาหลายแบรนด์แล้วถามนดเลย จริง ๆจากเป็นคนที่ไม่ค่อยรู้เรื่องเลยเกี่ยวกับเรื่องฉนวนกันความร้อนนะคะ
อืม
แต่หลังๆเนี้ยเป็นคนรักโลก ก็คือไป search มา Rockwool เนี่ยนะคะ เขาคือฉนวนกันความร้อนใยหิน Rockwool เนี่ยอยู่มายาวนานมากเลยนะที่รัก
85 ปีแล้ว
85 ปีก็คือเกือบ100 ปีแล้วนะคะ จริง ๆ เขาน่าจากประเทศเดนมาร์กค่ะ
และประเทศไทยก็มีโรงงานผลิตที่จังหวัดระยอง สามารถสอบถามข้อมูลต่างๆ ได้ที่ Rockwool Facebook Page ค่ะ
แล้วก็เราอะเลือกรุ่นที่ชื่อว่า Rock Shield
นอกจากฉนวนหลังคา Cool and Comfort แล้ว อีกรุ่นที่เราเลือกคือฉนวนวางบนฝ้า Rock Shield ช่วยประหยัดไฟได้ถึง 60%
ถ้าไม่ได้ติดฉนวนกันความร้อนนะ เพราะว่าอย่าลืมเมืองไทยร้อนมาก แล้วก็ช่วยลดความร้อนได้ถึง 6 เท่า แถมอันนี้เป็นวัสดุที่ไม่ก่อให้ติดไฟ แล้วก็อีกอย่างนะคะ เขาสามารถเก็บเสียงด้วย คือในรุ่นเนี้ยเนี่ยมันก็มีแบบครบหมด แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากเจาะจงไปรุ่นอื่นๆเนี่ยเขาก็ยังมีรุ่น
Safe and Silence
เน้นเรื่องเสียงอันนั้นนดเล็งมากไว้ที่ห้องไหนวะเธอ
เล็ง ห้องอัดเราไงมันจะต้องแบบว่าเก็บเสียงไม่ให้มันออกมาข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็เหมาะกับงานฝั่งนั้น
ฉนวนกันเสียง Safe and Silence ถ้าเวลาใส่ไว้ในผนังเบาแล้วปิดด้วยแผ่นยิปซัมก็จะมีคุณสมบัติกันเสียงไม่ให้เสียงข้างในออกข้างนอก หรือเสียงข้างนอกเข้าข้างในค่ะ ใช้ได้กับระบบผนังที่ปิดด้วยแผ่นยิปซัมหน้าหลัง ระบบผนังก่ออิฐมวลเบา หรือผนังระบบอิฐแดง แต่ถ้าเอามาติดไว้ด้านนอกผนังเบา ก็จะช่วยดูดซับเสียงเหมาะมากๆสำหรับคนทำห้องดนตรี เพราะว่าไม่ทำให้เกิดเสียงสะท้อนค่ะ แต่ว่าถ้างานหลังคาบ้านของพวกเรา เอาให้กันความร้อนสุดๆเลย เราจะใส่ทั้งฉนวนหลังคา Cool and Comfort และฉนวนวางบนฝ้า Rock Shield เข้าไปด้วย
ว่านี่ขนาดเรายังไม่ได้เข้าไปอยู่อะค่าไฟก็มีแล้ว
ใช่
ค่าน้ำก็มีแล้ว
ใช่เพราะฉะนั้นเวลาเปิดองค์เปิดแอร์อะไรเงี้ยก็ต้องระมัดระวังแล้วก็แน่นอนถ้าเกิดว่าบ้านกันความร้อนเอาไว้ได้ดิบดีแล้วจากตรงหลังคาเป็นเรื่องสำคัญหลายๆคนชอบมองข้ามเรื่องนี้
ที่เนบอกว่าเนชอบ Rockwool มากๆก็คือเขาได้ฉลากนะคะเป็น Carbon Footprint of Product ก็
ช่วยลดโลกร้อน ช่วยลดก๊าซคาร์บอนที่ปล่อยเข้าสู่ชั้นบรรยากาศ
คือเป็นการรักโลกอย่างหนึ่งแล้วแถมเขายังมีโครงการ Rock Cycle ด้วยนะคะ ที่นำฉนวนกันความร้อนเนี่ยที่ไม่ได้โดนสารปนเปื้อนมา reuse แล้วโหเวลาเขา reuse ก็คือกลับมาใหม่ 100% เหมือนเดิม จนเขาได้รับรางวัลอะไรต่างๆ อย่างนั้นเลยนะเธอ
ซึ่งจริงๆอันนี้เนี่ยพวก Rock Shield ติดตั้งง่ายมากเลยนะ จริงๆแล้วถ้าไม่มีช่างเองก็สามารถติดตั้งเองได้ด้วยเนี่ยเขามีวิดีโอนำเสนอเลย
แต่ว่าเนกนดก็เลือกให้ช่างเข้ามาติดตั้งเนาะ
ใช่
เราก็ฝากไว้กับเรื่องฉนวนกันความร้อนนะคะ ว่าเป็นเหมือนเรื่องเล็ก ๆ แต่ก็ไม่ควรมองข้ามเป็นอะไรที่เราน่าลงทุน เพราะว่าผลการประหยัดเนี่ยระยะยาว แล้วแน่นอนมันก็กันความร้อนได้ดีจริง
ใช่
ๆนะคะขอฝากไว้เรื่องหนึ่งก็คือ
อืม
คนชอบเข้าใจผิดกันมากว่า rock wool นะคะเขาทำมาจาก
แร่ใยหิน
ใช่
คือคนละอย่างกันเลย
เพราะว่าถ้าเกิดคนเข้าใจผิดปุ๊บ จะนึกว่า rock wool เป็นอันตรายต่อเรา แต่ว่าอันนี้ไม่ เพราะว่า rock wool เนี่ยเป็นฉนวนใยหินที่ผ่านการพิสูจน์จากสถาบันมะเร็งแล้วนะคะ ว่าไม่ได้เป็นอันตรายต่อพวกเราจริงๆ เพราะฉะนั้นอย่าเข้าใจผิดเนกับนด
ใช่ อย่างงอย่างง
ที่ต้องบอกเพราะว่าตอนแรกเรา search แล้วเราก็เสียว พอเสียวจนเราเจอ article นี้ปังเขาเขียนขึ้นเลยว่าใยหินไม่ใช่แร่ใยหิน
คนละเรื่องกัน
โอเคค่ะ กลับมาที่พวกเรา วันนี้ไหนๆก็ Exclusive มากๆแล้วจะแอบพาไปดูหน้างานของบ้านนะคะ ว่าตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว ไปดูกันค่ะ ตรงส่วนของทางเข้านะคะ จากลานจอดรถก็ทำเป็นประตูโค้ง แล้วก็ปูพื้นใหม่ค่ะ ครัวไทยเราก็ยังเก็บไว้เหมือนเดิมค่ะทุกคน นี่ข้างบนค่ะ ห้องนี้ก็คือเราก็จะมีที่กั้นเราจะกั้นเป็นประตูเลื่อนนะคะ ตรงนี้คือจุดที่เนภูมิใจหิ้งพระค่ะ modern มากๆชอบสีขาวมัน cute นะคะ แล้วนี่ก็คือห้องใหญ่2ห้องที่เมื่อก่อนเคยเป็น2ห้องแต่เราเอามาทำเป็นห้องเดียวอย่างที่บอก เหนื่อยไหมคนดีมีพี่เป็นแฟน ก็คือเราสองคนนะคะลดการปวดหัวได้ค่อนข้างมาก เพราะว่าเราก็มีผู้ช่วยสมนาคุณจากคุณปราณีนะคะ คุณแม่ของโนตนะคะ ที่ส่งพี่ที่จะคอยมาดูหน้างานเลยแทนเนกับโนตพี่เปิ้ลกับพี่หนุ่มนะคะดี่มากๆ
<laughs> ใช
ก็อยากที่ทุกคนเห็นในคลิป คือพี่ก็จะคอยเช็ค
เรียกว่าเป็น consult แล้วกัน
เป็นคอนโซลใช
ใช่ก็คือ่ เรามีดีไซเนอร์เรามีผู้รับเหมาแล้วใช่ไหมแต่ว่าตัวเจ้าของเนี่ยก็
จริงๆต้องเข้าไปดูค่อนข้างเยอะ
จะเข้าไปดูในทุกส่วนทุกวันว่าเนี่ยอะไรคืบหน้าไปบ้างคือพวกเราก็ทำงานกันเยอะเนาะก็จะมีเนี่ยพี่ๆสองคนที่เป็น
ใช่
consult เนี่ยคอยดูว่าอ่ะพี่เขาปูกระเบื้องหรือยังพี่เขาต้องส่งของอันนี้วันนี้ใครจะต้องทำอะไรยังไงไม่ให้มีงาน
อืม
delay ไม่ให้มีงานตกหล่นไปแล้วมันทำให้เวลามันยืดยาวออกไป
นี่คือพี่หนุ่มนะคะทำให้บ้านเราไม่ปวดหัวได้เพราะพี่หนุ่ม สิ่งเดียวที่ทำให้พี่หนุ่มปวดหัวก็คืออีโมจิที่เนะเลือกแล้วพี่หนุ่มแปลไม่ออก พี่หนุ่มก็จะถามว่า
อันนี้เศร้าหรืออันนี้ซึ้ง
อันนี้เศร้าคืออันนี้ดีใจหรือซึ้งหรือน้องร้องไห้อยู่ที่ทำอะไรให้น้องเสียใจ ตั้งแต่ทำบ้านมามีแต่คนบอกว่าสองสิ่งที่จะทำให้ครอบครัวตีกันก็คือแต่งงาน1ดอกแล้วนะคะ ซึ่งเราผ่านไปแล้วกับ2ทำบ้าน
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็คือผ่านมา 80% ก็ยังไม่ได้ตีกันเฮ้ย
ยังไม่มีปัญหา <laughs> ไม่มีปัญหายกเว้นแค่กำแพงม่วงของเรา
ทำไมมันถึงช้า ข้อที่ 1 ราคา เราตั้งงบไว้กับบ้านนี้คือ renovate
7 ล้าน
บอก interior ว่า 7 ล้าน ซึ่งในใจแล้วก็คิดว่าถ้าบานปลายก็คือจะเป็น
สัก10 ล้าน
สรุปก็คือที่เราทำดำเนินการสร้างไม่ได้สักที เพราะว่าไม่ว่าจะตีราคาเจ้าไหนก็คือออกมา 20 ล้าน
ใช่ทุกอย่างแพงมากเลยพอหลังโควิดมา
เธอแก้ยังไง
ข้อดีอ่ะเราก็ได้พี่หนุ่มกับพี่เปิ้ลนี่แหละที่เป็น consult ของเราเนี่ยเข้ามาช่วยดูเพราะว่าแน่นอนพอเราเป็นคนอยู่อาศัยไม่ใช่คนสร้างเราไม่ค่อยจะรู้ว่าเนี่ย
อ๋อ เออ มันต้องแก้แบบไหน
เราสร้างฝ้าอย่างเงี้ยมันมีกี่วิธี1 2 3 4ราคา1 2 3 4มันก็ต่างกันไปพอเราเป็นคนที่แบบไม่รู้เงี้ยเราก็จะไม่สามารถแก้ไขได้ว่าทำยังไงให้มันถูกลงแต่ว่าอย่างหน้าตาคล้ายๆเดิมทำยังไงให้มันแบบว่ายังดูแพงเหมือนเดิมแต่วัสดุข้างในอาจจะใช้
เออจริง อืม อืม อ่าจริง ไม่เหมือนเดิมเทียบหรือประหยัดหรือเทียบเท่า
ประหยัดขึ้นได้ หรือบางอย่างที่อันเนี้ยต้องเป็นอย่างนี้จริงๆที่เขาก็จะมองดูแล้วว่าอ่ะอันนี้จ่ายเถอะครับเพราะว่าคุณไม่มีทางหนีอย่างอื่นถ้าคุณจะต้องการฟังก์ชันนี้มันก็จะเริ่มง่ายขึ้นถ้าเรามี
อันนี้คุ้มนะ
consult มาดูให้เนี่ยมันจะช่วยรายละเอียดพวกนี้เยอะ
คำถามก็คือถ้าพวกหนูไม่มีคนอย่างพี่หนุ่มพี่เปิ้ลล่ะคะ อันนี้ก็คือต้องศึกษาเนาะแล้วก็ต้องเข้าหน้างานบ่อยๆ แล้วก็ดูตามที่คนอื่นเขาทำกันแหละ แต่ไม่ต้องห่วงทุกๆอย่างอะหุยเดี๋ยวนี้ของในตลาดอะมันหาซื้อที่ดีได้เยอะอยู่แล้ว เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ทำบ้านค่ะ อ๋อแล้วพี่ๆมีเทคนิคไหนที่เป็นคู่รักกันสื่อสารกันแล้ว ไม่ตีกันไหมคะ ก็ด้วยเหตุด้วยผลมั้งเนะก็จะมีความเชื่อนดระดับหนึ่ง
โอเค ระดับหนึ่ง
เพราะว่าแบบนดเขาจะเป็นผู้ชายที่เห็นสีเห็นอะไรค่อนข้างดี ถ้าอันไหนที่เอ้ยมัน make sense จริงๆอ่ะส่วนใหญ่ถ้าเป็นเรื่องข้อขัดบาดตายจะเชื่อเขา แต่ว่าถ้าเรื่องขำๆอย่างสีม่วงสีน้ำเงินอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้หมายเหมือนกันเขาก็จะยอมเนแต่อันไหนเขาไม่ยอมจริงๆเขาก็จะแบบเฮ้ยเชื่อเรา เนว่ามันก็คือการให้เกียรติกันและกันอุ้ยจบดีอ่ะ เฮ้ยเกียรติกันและกันนะคะ
ให้เกียรติกันละกันสอกขนาดนั้นเลยเหรอต้องสอกขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาล่ะ โอเค วันนี้ก็ฝากเรื่องฉนวนกันความร้อนอย่างที่บอกนะคะร็อกวูค่ะทำให้รู้สึกว่าค่าไฟเราน้อยลงไปแล้วครึ่งหนึ่ง แล้วก็สำหรับโซนบ้านข้างหลังนะคะ ที่ทุกคนเห็นว่ากำลังทำอยู่เดี๋ยวเราจะมาเปิด EP หน้าค่ะ เพราะฉะนั้นเนะกับนดก็น่าจะมีซีรีส์ในการรีวิวบ้านเรื่อยๆ
อีกเยอะเลยจริงๆแล้วเพราะฉะนั้น
สปอนคนไหนอยากเข้าเชิญกรุณาเข้ามาได้นะคะ ติดต่อคุณเอ็มที่เบอร์นี้ได้เลยค่ะ เป็นผู้จัดการสุดที่รักของเรานะคะ ยินดี barter ยินดี
รับทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่แอร์ยัน
ก๊อกน้ำยันกระเบื้องแม้แต่กระทั่งหลังคาสระว่ายน้ำ
มาให้หมดครับ
ผ้าปูที่นอน
ใช่
โอเคหลังว่าวันนี้นะคะ ก็ทุกคนจะสนุกกับการรีวิวบ้านของเราสองคนค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชีวิตพวกเรามาตลอดบาย เปิดบ้านใครอ่ะที่รัก
บ้านเดะเนี่ยแหละ
บ้านเธอมากกว่ามั้ง โซนบาร์ยังไม่เสร็จนะคะ ว้าว